วันนี้ได้มาขอเลขหลักกิโลครับ จากสนม มาขออยู่หลักกิโล เส้นทางรัตนศีขรภูมิครับ หลักกิโลมาแล้วครับ อันนี้มาขอ โอ้ มากลางคืนครับ ช่วงนี้ประมาณ 2 ทุ่ม
มันนอนเพิ่นพิงไฟเพิ่นเล่นเพิ่น
ศาลหลักกิโลตะ
ขนมสองนางนวลหนึ่ง
นวลหนึ่ง
จ้า
บ้านไหนเนาะครับ
บ้านนางนวลเองจ้ะ
นวลเอง โชคเบิด โชคเบิด
เพิ่น <laughs> เว้าทั่ว เพิ่นถาม
เพิ่นสิแล้วตัวเขาบ่
ฮะ บ่จ้า ไปมาอยู่ ไปมา ขอเพิ่นได้ 3 6 2 3 6 2 2 6
มาแก้บนหลายอยู่
บ่
มาตลอดเลยครับ มาทุกมื้อเลย
เขาได้ตัวใดกันแน่เนี่ย
นี่
ครับ พุ่นบ่ เขียนไว้อยู่พุ่นบ่ อ๋อ
เน้นๆ เลยหลัก 7
โอ้
แน่นอน
เน้นๆ หันแม่นบ่
ครับ
ออกข่าวกันว่าซั่น
ออกข่าวกัน
เทิงยูทูบ เทิงโทรทัศน์ โอ้
มื้ออื่นยูทูบเฮ็ดจะมาหลายเด้อ
เออ
ประมาณ 10 เด้อ
จ้ะ
คนกับช้าง
เออ
คนกับพญานาค คนตอนอีสาน บ่าวทิศแก่น คนสุรินทร์ทีวี
เบาที่มีวันเบาที่ เบาที่มาอยู่บ่
เบาที่บ่มาครับ
บ่มาบ่ ธรรมดาครับ
อยู่ห้วยสะพัน
เออ
แกบ่เคยมาดอก
บ่เคยมาดอก พ่อใหญ่อันนั้นแม่มา พ่อใหญ่หยังวะ คนนี่หยัง
คนไหนครับ
เคยเบิ่งเพิ่นอยู่บ่
ยูทูบมานี่หลายเลย
ยูทูบอิหยังวะ ก็จำชื่อมันบ่ได้ เพิ่น
พีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์
เออ
โอ้ ผู้คำแสน
หลายคนอยู่ ข้อยเบิ่งอยู่ในยูทูบอยู่
ผู้คำแสนก็มาบ่แม่นบ่
อันนี้เลขที่เพิ่น
บ่
เขียนได้เนี่ย อันนี้คนกับช้าง 572058 อ๋อ ผาแดง สารคาม 4952 ภูนาคอุดร 97 72 สนมนิว 67 57 อันนี้เป็นแนวทาง วิ่ง 7 โอ้ 7 17 72 75 76 78 ร่อง 92 13 77 81 อาจารย์อุ อันนี้เขาอ่านเขาได้เขาก็มาเขียนลงไว้ โควิดเว้นระยะห่างป้องกันโรคไวรัส
เรามาถูกขอโหลด
กรุณาสวมแมสกันมายามกลางเว็นนะครับ
ขอโชคขอลาภจบเจ้าการ
ตอนกลางคืนมันก็มีคนมาเบิ่งอยู่
เพิ่นอยู่ไส
สังฆะกับปูคำแสน
อ๋อ
ตกไปมากมือนี่
บ่
เขาอยากไปเปิดโชคเปิดลาภมืออื่นไปก่อน4 โมงไปเลย
บ่
ไปยกดวง
อยู่ก่อนเป็นหยัง
ยกดวงมีผลไม้หายาง
เพิ่นรับแขกตลอดเลยแม่นบ่
ช่วงนี้รับมืออื่นมือฮื้อบ่รับ
มื้ออื่นก่อน4 โมงเช้าบ่
โอ
ก่อน4 โมง้เช้าไป
ธูปเสี่ยงทายกำยาน
มีไอ้ธูปดำเทียนดำยางละหอ แล้วก็ผ้าขาวแล้วก็ แผ่นทองหาแผ่น
พิธีเปิดโชค
เปิดโชคแล้วก็ผลไม้หายาง มีแบบบักนัด แล้วแต่เขาซื้อไปหายางอ่ะ แล้วก็ค่าค่าย12 บาท
12 บาท
เออแล้วแต่เขาติดถวายอีกต่างหากใส่ช่อง
อืม
ตะปู12 บาท แล้วก็เขียนชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิด
อั
แล้วก็สวด
นนี้เพิ่นคือบังไว้
ให้
อันนี้เป็นเลขหยังนี่
บูชาของ
อ๋อ27
500 หนึ่งคือ ลกช้าง500 บาท เราบูชาเบิร์น จะซื้อแต่ปกติเลข
ค่ะ เดี๋ยวก็มี
โอ้ยคอยคิดเองเลยนี่
ค่ะ
เฮ้ยแต่แม่มากเรื่องนี้ มีคนต่อยนมีร่องคนแบบ มีตำรวจมาสอบคนเขาครับ บริการคนขาย
คนสิบ่หลายอยู่บ่
มืออื่นไปโหลดบอกไปหลายดอก
ยายมาตรงนี้ครับ
รับค่าหา10 คนไปก่อนกะยอมก่อน
ยาย ทางนี้ทางนี้
แสดงว่าเป็นสายพญานาค
เพิ่นสายไอ้ จักสายยังบ่รู้
เพราะมันคือเปิดดวงวันเสาร์
เปิดทุกมื้อ
บ่
มาเบิ่งด้านหลังครับ ด้านหลัง
อ๋อไปแล้วนี่
ไอ้ ล่างไอ้ปู
บรรยากาศด้านหลัง
อันนั้นตา
อนันตะนาคราชมานั่งปุ๊บเลยเนาะ ไปสัมผัสขนลุกเลย ยกให้หน่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออเลขเขียนได้ทั้งนั้นเสีย547
เรื่องเรื่อง 76เห็นแล้วอะไรผมนะ76เออ แม่อนันตะนาคราช76
นี่เป็นห้อยอยู่เนี่ย เลขใดอะ
อันนี้บอก เจ้ายังบ่จุดธูปเลย สายพญานาคก็จะพาไป นี่ แต่สายพญานาคก็จะพาไปกอแก้วเด้อ ปู่มุจลินกำลังทำพญานาคใหญ่
ใส่กอแก้ว
กอแก้วบ้านขังบ้านบัวขาว นักมวย
บ่
ปู่มุจลิน เป็นร่างปู่มุจลินที่ว่าอยู่ในน้ำนี่เนาะ เข้าไปก็เห็นในน้ำนี่ลอย เป็นเย็นไปนั่งเบิ่งจะเห็นแลน ปู่มุจลิน คือ
ถ้าไปจุดธูปแม่นถ้าจะไลฟ์สดอยู่นั่น
บรรยากาศ